โฆษกมาแล้วไม่เหรอ คือต้องนอนไหมนะครับโฆษก อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค ครับผมครับ
เรื่องของการลงพื้นที่วันนี้ครับวันนี้จะมีรายละเอียดที่จะไปลงยังไง
ครับ ก็จากที่นี่ไปก็อีกประมาณยี่สิบกว่ากิโลไปที่สันป่าตองก็จะไปเจอกับ อาสาดับไฟของมูลนิธิกระจกเงานะครับที่ชวนกันมาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไปเจอกันที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาก็บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ห้าของเขาอยากจะให้ฝ่ายการเมืองมาดูหน้างานจะได้เข้าใจ ไอ้เราเองก็ปีที่ปีก่อนนั้นก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณบ้างอะไรบ้างก็เห็นจำนวนงบเห็นปัญหาว่าวิกฤตมาโดยตลอดก็เลยได้มีโอกาสว่า จะมาเจอกันซึ่ง ทางพรรคก้าวไกลก็ทำเรื่องเกี่ยวกับก้าวไกลดับไฟป่ามานี่ก็น่าจะสักสองสามอาทิตย์นะครับอย่างเช่น ถ้าจำไม่ผิดหัวหน้าชัยธวัฒน์ก็มาเชียงใหม่วันที่สองมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความต่อเนื่องมา รวมถึงกรรมาธิการนะครับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมประธานก็เป็นเลขาธิการพรรควันนี้ก็ส่งสสผู้จัดดูเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นมา วันนี้ ยู เอส เอ คิว ไอ เมื่อเช้าอยู่ที่สนามบินดูก็สองร้อยสิบห้าอันดับหนึ่งของโลกเป็นวันที่สองติดต่อกันนะครับอันดับสอง นิวเดลีอินเดียอันดับสามปักกิ่งนะครับ แล้วก็ดูจากในจิสตาก็จะเห็น hotspot ว่าวันเดียวกันช่วงนี้เป็นช่วงที่หาเสียงอยู่ปีแล้วก็จำได้ว่าหนักนะครับตอนนั้นเนี่ยมันประมาณสามร้อยกว่าจุดในจิสตาในดาวเทียม วันนี้ สองพัน กว่าจุดก็มากกว่าประมาณแปดเท่าได้จากวันเดียวกันของปีที่แล้วก็คิดว่าถ้าจะมา เข้าใจหน้างานนะครับก็เป็นช่วงเวลา สองสาม อาทิตย์นี่แหละที่เหมาะที่สุดที่จะเห็น แล้วคราวนี้ทาง มูลนิธิกระจกเงาก็อยู่กันที่เชียงใหม่ก็เลยอยากจะมาดูเพื่อที่จะเข้าใจอันที่หนึ่งเข้าใจพฤติกรรมไฟก่อน ว่าพฤติกรรมไฟเป็นยังไงอันที่สองก็คือว่าการที่ทำให้ทีมงาน มีเพียงพอแล้วก็เข้าถึงไฟก่อนที่มันจะลามไปเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าเวลามันมันไม่ได้ง่ายแบบว่าสามารถเข้าไปหาไฟกันได้ง่ายมันก็ต้องไปถึงไฟให้ถูกมี จี พี เอส มีโดรนแล้วก็เวลาเดินขึ้นเขาชันสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะคุณจะแบกน้ำเข้าไปดับมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นก็อยากจะเห็นกับตานะครับ
มองสถานการณ์ที่ผู้ว่าจัดการเรื่องไฟป่าตอนนี้ยังไงเรื่องมลพิษยังไงบ้าง
ก็ เออจริงๆมันต้องเตรียมตัวล่วงหน้าเพราะเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าประมาณช่วงกุมภาจนกระทั่งถึงหน้าฝนเนี่ยมันมันไหม้โดยตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเรารู้กันต่อเนื่องและทำนะทำงานกันตั้งแต่ สักพฤศจิกาธันวาก่อนหน้านี้หน้าฝนก็อาจจะทำไม่ได้มันเริ่มนะแต่ถ้าเกิดช่วงพฤศจิกาธันวาทำเรื่องเกี่ยวกับสถานีน้ำในการลำเลียงไม่ต้องให้คนขึ้นแบกไปไม่ต้องเอาทหารมาแบกขึ้นไป มันก็เข้าถึงสถานสถานีน้ำในแต่พื้นที่ที่เราย้อนหลังไปห้าปีมันไหม้ซ้ำซากขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเตรียมการก่อนที่มันจะไหม้ได้แต่คราวนี้ถ้าเกิดมันถึงเวลาที่มัน หนักมายี่สิบกว่าวันติดๆกันแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องระดมคนเข้าไปแล้วก็ผมพยายามจะเช็คอยู่ยังหาข้อมูลไม่เจอต้องถามสื่อมวลชนแล้วว่านี่ประกาศภัยเขตภัยพิบัติยัง เพราะว่าช่วงนี้ปีที่แล้วไม่ยอมไม่ยอมประกาศผมจำได้ว่าผู้ว่าบอกว่าเป็นเพราะว่ากังวลเรื่องท่องเที่ยวเลยไม่ประกาศ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามันขนาดนี้แล้วยังไม่ประกาศเนี่ยพวกงบกลางที่จะเอามาใช้ได้ก็เอาเอามาใช้ไม่ได้สิบสองมีนาคมรองสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าให้กรมป่าไม้กรมอุทยานทำงานกับท้องถิ่นได้แล้วอ่ะคราวนี้ผมก็อยากจะรู้ว่ามันทำได้จริงอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องระดมคนเข้ามาแล้วก็ไปให้ถึงไฟ ให้เร็วกว่าแล้วก็จำนวนให้พอแล้วก็เครื่องมือในการแยกเชื้อเพลิงออกให้ทันเนี่ยมันก็คงจะพอทุเลาไปได้แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่รู้ว่ามันจะ ช้าเกินไปหรือเปล่าแล้วมันจะแก้ได้ทันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันยาวหลายกิโลนี่มันก็ต้องใช้กำลังคนมหาศาล
ความแตกต่างของการลงที่ของคุณอนุทินในวันนี้ค่ะจะแตกต่างยังไงกับนายกรัฐมนตรีที่ก็ลงในเรื่องของไฟป่าเหมือนกัน
วัน
อ๋อผมผมเข้าใจว่านายกลงวันนี้แต่ผมไม่ได้ดูกำหนดการของเขาว่าเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะอย่างที่บอกก็คืออยากจะเห็นหน้าหน้างานจริงๆอุปกรณ์ที่จะต้องใช้รองเท้าแบบไหนที่เหมาะสม การที่จะใช้อุปกรณ์ยังไงที่จะเข้าไปถึง เป็นใช้ รถจักรยานไฟฟ้าหรือเป็น มอเตอร์ไซค์วิบากหรือแม้กระทั่งดูใน Facebook ของอาสาดับไฟตอนนี้เป็น วันวิวเข้าไปเพื่อที่จะให้คนที่เข้าไปถึงเนี่ยมีแรงพอที่จะไปดับไฟต่อเพราะเข้าใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงที่ใช้ไปมันใช้ไปกับโลจิสติกในการไปถึงไฟ
ก็คือว่าของเราจะไม่ได้แค่เข้าไปนั่งที่ประชุมแต่ว่าจะลงพื้นที่ไปดูหน้างานเลย
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับถ้าถ้าประชุมอย่างนั้นรู้สึกว่าอาจารย์เดชรัตน์เอ่ยหรือว่าทางสสก้าวไกลสิบเอ็ดกว่าคนที่ทำทำมานานแล้วครับเตรียมตัวมานานแล้วแล้วเก็บข้อมูลมานาน
การ การ
การลง
ลงพื้นที่ของคุณพิธาในครั้งนี้ครับถูกเปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบกับนายกเศรษฐาคุณทักษิณด้วย
อ๋อครับ
ว่าเป็นนายกหาตัวที่มา
แต่ผมผมคิดว่าช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มาเปรียบเทียบกันก็เราเอาปัญหาของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง แล้ว ข้อมูลมันก็เห็นชัดกันอยู่ว่าปีนี้หนักแล้วก็หนักที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นก็เราก็มาทำงานในฐานะฝ่ายค้านเป็นสสมีหน้าที่ ผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องพูดแทนราษฎรได้ก็ถ้าจะพูดได้มันก็ต้องเห็นกับตา
ไม่ได้เป็นการ
ก็ไม่เหมือนกัน
พลังมวลชนอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้มีเกี่ยวกับพลังมวลชน
ก็คือวันนี้มาก็คือเมื่อวานเนี่ยคนที่ คุณทักษิณให้ สัมภาษณ์ว่าเชียงใหม่ยังคงเหมือนเดิมมันก็มีนัยยะทางการเมืองว่าเรื่องของทางด้านการเมืองพื้นที่ของพลังของพรรคเพื่อไทยยังคงเหมือนเดิมการที่คุณพิธามาในครั้งนี้คือไม่ได้เป็นการว่าพลังว่ามวลชนเนี่ยที่เปลี่ยนใจมาอยู่ก้าวไกล
อ๋อ
มากกว่าหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวัดวัดพลังเลยครับคือมันจะมาเปรียบเทียบอะไรนี่มันมันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคิดอะไรกันแบบนั้นเลยเวลาคิดก็คือว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนให้เร็วที่สุดได้ยังไงแล้วก็ถอดบทเรียนได้ยังไงเพื่อที่จะให้ปีหน้าเวลาเดิมมันมันทุเลาลงกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาเนื้องานมามาคิดกันล้วนๆอยู่แล้วไม่ได้มีอะไร
ไม่กลัว ไม่ไม่กลัวกระแสที่เขาจะโจมตีว่าการลงพื้นที่เชียงใหม่ครั้งนี้เป็นการทับลายนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีที่ตอนนี้เขาก็กำลังประชุมอยู่หรือเปล่า
คือคือข้อเท็จจริงที่มันเถียงไม่ได้ก็คือว่าตอนนี้เชียงใหม่แย่ที่สุดในโลกนะครับข้อเท็จจริงที่มันเถียงกันไม่ได้ก็คือว่าก้าวไกลมีสสเจ็ดคนจากสิบคนที่ดูแลพื้นที่มาโดยตลอดที่มันเถียงไม่ได้ก็คือว่าพรรคก้าวไกลเป็นประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมแล้วเป็นสสเป็นฝ่ายค้านมันก็ต้องทำทำหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาปัญหาของประชาชนเป็นตัวตั้งไม่ได้เอาใครมาเป็นตัวตั้งว่าเราต้องไปตามที่ไหนยังไงอยู่แล้วนะครับ
ส่วนหนึ่งของการลงพื้นที่เชียงใหม่นี่เป็นการปูทางไปสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยไหมครับ
ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาการเดินออกสายของผมช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะลงพื้นที่ที่แน่นอนดูปัญหาของประชาชนด้วยเช่นภูเก็ตดูเรื่องท่องเที่ยวดูสาธารณสุขแล้วก็ดูอบจที่ตอบโจทย์ไปด้วยแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้มาคิดเรื่องอบจเราเอาเรื่องของ ไฟป่าเป็นที่ตั้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันฉุกเฉินจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเกิดมันหนักขนาดนี้นี่โรงเรียนยังไม่หยุดใช่ไหมเนี่ย
อย่าง
จำนวนผู้ป่วยที่สาธารณสุขคราวที่แล้วขึ้นไปที่หางดงเป็นต้นอย่างเงี้ยตัวเลขตรงกันหรือเปล่าของตัวเลขของกรมควบคุมมลพิษกับตัวเลขของ ภาคเอกชนต่างๆแต่พอตัวเลขมันไม่ตรงก็แก้ไม่ได้ พอมันไม่ถึงพื้นที่ก็ประกาศภัยพิบัติไม่ได้พอประกาศภัยพิบัติไม่ได้ก็ใช้งบไม่ได้อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ ก็เป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องเข้าใจครับฝ่ายค้านก็ต้องทำงานเหมือนกันไม่ใช่แค่รัฐบาลอย่างเดียวทำไมคุณออกพรบห้ามฝ่ายค้านทำงานไม่ได้อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่
อืมเพราะ
เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำงานของเราเหมือนกัน
เพราะว่ามีการพูดกันว่าเรื่องไฟป่าก็อยากให้เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าเชี่ยวชาญไม่อยากให้คนทั่วไปมามามาดูเพราะว่าอาจจะเกิดอันตราย
เข้าเข้าใจว่ากลุ่มนั้นเรียกว่ากลุ่มเสือไฟใช่ไหมครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เขามีโดรนคนละหนึ่งหน่วย มีเครื่องเป่าลมห้าเครื่องเลยอะไรสักอย่างหนึ่ง เงินเดือนเขา เก้าพัน กว่าบาท หนึ่งหมื่น กว่าบาทเขามีความเชี่ยวชาญแต่จำนวนเขาไม่พอแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเราก็เข้าไปกับ มูลนิธิที่ทำมาห้าปีแล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องนี้ครับไม่ได้เข้าไปเพื่อที่จะให้มันเกะกะหรือให้มันเสียเวลาพวกเขาในการทำงานแต่ว่าก็เป็นคำเรียกร้องของภาคประชาสังคมแล้วก็พวกเขาเองว่า อยากได้นักการเมืองที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมไฟแล้วก็ความยากลำบากในการทำงาน
ผลเรื่องไฟป่าเนี่ยครับจะมีโอกาสที่จะไปพูดคุยกับทางรัฐบาลในการแก้ปัญหา
อาทิตย์หน้าอภิปรายงบประมาณครับ ครับวาระสองพอดีแล้วก็คงจะมีเรื่องเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นทางปปของมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นอบทไม่ว่าจะเป็นงบทสที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์กับป่าสงวน อ่าเพราะฉะนั้นมันได้ได้อภิปรายทันทีในในอาทิตย์ที่จะถึงนี้สสพูนศักดิ์ก็มาด้วยเขาคงอภิปรายในมาตราที่เกี่ยวข้องอย่างนี้เพราะฉะนั้นมามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันพุธวันพฤหัสนี้ก็ได้ได้ใช้ผู้แทนประชาชนแล้วแล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องมา
อภิปรายทั่วไป
อภิปรายทั่วไปต้องดูอีกที
วันที่ สิบสี่ มีนาครับ
ยังไม่ถึงเวลาเฉลย
มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรื่องการกระจายอำนาจให้อบตมีมีอำนาจในการจัดการไฟป่าเลยไหมครับ
สิบสองมีนาไม่ใช่เหรอ
สิบสี่ มีนา
อ๋อสิบสี่เลยใช่ไหม
เรื่องนี้มันจะสอดคล้องกับ
รองสมศักดิ์เทพสุทินใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
มันจะสอดคล้องกับเรื่องการที่จะบริหารจัดการไฟขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะการเลือกตั้งอบตที่จะมาถึงนี้มีอำนาจในการที่จะดูแล
อ๋อเรื่องนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งมันอีกไกลเป็นปีแต่ก็อย่างที่บอกว่าการที่จะให้รวมอยู่ที่ศูนย์กลางอยู่ที่ทั้งกรมอุทยานก็ดีหรือหรือ กรมป่าไม้ก็ดีเนี่ย อธิบดีชื่ออะไรอิทธิพลเนาะใช่ปะอธิบดีชื่ออิทธิพล เขาก็ไม่สามารถที่จะมีจำนวนคนที่ทำได้มากพอแล้วท้องถิ่นก็เป็นคนที่อยู่ใกล้พื้นที่เข้าใจก็อาจจะเข้าไปช่วยกันได้จะได้เอากำลังคนเข้าไปเสริมได้แล้วถ้าเกิดทีมหนึ่งตอนนี้เขาอาจจะบอกว่ามีอยู่สักสิบคนถ้ามันกลายเป็นทีมละห้าสิบมีเข้าใจว่ามีกองทัพเข้ามาช่วยด้วยในการขนน้ำขึ้นเข้าไปเนี่ยมันก็น่าจะมีจำนวนคนที่มันมากขึ้นแล้วก็ทำงานกันเร็วขึ้น
คุณพิธาก็เห็นด้วยกับการกระจายอำนาจที่กฎหมายต้องออกมาเพื่อให้อบตได้มีอำนาจในการ
เข้าใจว่าสองปีที่แล้วอภิปรายเรื่องนี้ไปแล้ว น่าจะเป็นสสมานพลองไปไปย้อนดูเพราะว่าสสมานพเป็นชาติพันธุ์แล้วก็อยู่ในเชียงใหม่ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าท้องถิ่นของงบอะไรไม่ได้สร้างสถานีน้ำอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ป่าเขาไม่ไม่อนุญาตให้สร้าง จะสร้างบางเมืองนอกเขาต้องสร้างถนนเข้าไปเพื่อให้ลำเลียงเข้าไปได้ด้วยซ้ำอันนี้ก็สร้างไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันระหว่างท้องถิ่นกับทางหน่วยศูนย์กลาง ที่จะรวมศูนย์
ขอย้อนมาที่ประเด็นการเมืองนะครับการมีการมองว่าการที่คุณทักษิณออกมาแล้ว การเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยมันทำให้กระแสของพรรคก้าวไกลมันแพ้ยากขึ้น
ตอนนี้ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องกระแสหรืออะไรนะตอนนั้นแล้วครับก็คงทำงานให้เต็มที่เพราะว่าวาระสำคัญสำคัญมีเยอะใช่ไหมครับทั้งเรื่องนอกสภาอย่างที่มันเกิดขึ้นเป็นวิกฤตแห่งชาตินะครับก็คือคือวิกฤตของเชียงใหม่ตอนนี้มันสำคัญมากกว่า กระแสของพรรคอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวพุธพฤหัสนี้ก็มีอภิปรายงบเดี๋ยวก็ต้องเตรียมหนึ่งห้าสองอีกเดี๋ยวผมก็ต้องมีบินไปประชุมรัฐสภาสากลที่เจนีวาอีกก็ทำงานในช่วงในช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็ ในวิกฤตของของพรรคที่ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นความลับอะไรที่ก็มีคดีอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เร่งทำงานทำทุกวันให้ดีที่สุดทำทุกวันให้เยอะที่สุดครับ
ตัวคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการเตรียมความพร้อม
มีทีมเตรียมครับแล้วก็แบ่งเป็นสองก้อนนะครับก็ก้อนที่เป็นกกตกับก้อนที่เป็นปปชแล้วก็ไล่ดูว่า process ของกกตจะมีอะไรต่อจากนี้ใช่ไหมครับ ขาดลายเซ็นอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับแล้วก็ปปชตอนนี้ที่ปกติแล้วถ้าเทียบฎีกาสมัยก่อนเวลาตัดสินของอย่างคุณช่อพรรณิกากับอีกสองสามท่านที่ผม อย่างเช่นคุณขอขอไปที่เอ่ยนามอย่างเช่นคุณปารีณาหรือว่าทางคุณศิระเจนจาคะทั้งหลายเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ทางกกตใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็เราก็ทำงานกลับในการทำนั้นแล้วก็เตรียม การอธิบายสู้คดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักเพราะไม่ว่าจะเป็นมาตราสี่สิบเก้าที่ตัดสินไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกับมาตราเก้าสิบสองที่ใช้เนี่ยอันหนึ่งเป็นมาตรฐานที่มีไว้ใช้ป้องกันอีกอันหนึ่งมีไว้เป็นมาตรการที่ใช้ ใช้ประหารพรรคการเมืองเนี่ยน้ำหนักมันคนละอนุมาตรากัน มันไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้แค่มันมีคำว่าล้มล้างเหมือนกันสมมุติเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าโทษมันจะได้สัดส่วนเหมือนกันแล้วก็ต้องมีดุลพินิจที่มันต้องใช้โอกาสนี้เพราะอันหนึ่งมีไว้แค่ตักเตือน บอกให้หยุดการกระทำแต่อันหนึ่งเนี่ยมีไว้ที่เพื่อที่จะยุบพรรคแล้วก็นำไปสู่การริดรอนสิทธิทางการเมืองในการ ลงเลือกตั้งในครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าจะ ทางศาลท่านก็จะให้ความยุติธรรมแล้วก็ให้น้ำหนักมากกว่าเรื่องของมาตราสี่สิบเก้าที่ได้ทำไปแล้วเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
ถามถึงความมั่นใจ
คุณพิธามีความกังวลขณะนี้หากศาล พิพากษาไปยุบพรรค
ไม่มีความกังวลครับก็เราอย่างที่บอกแล้ว ต้องเตรียม การทำงานล่วงหน้านะครับแล้วก็การทำงานของพรรคก้าวไกลเราคิดว่าเหมือนกับการเขียนหนังสือ มันก็มี chapter ที่หนึ่ง chapter ที่สอง chapter ที่สาม แต่ยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุดมการณ์ปณิธานแล้วก็นโยบายที่พี่น้องประชาชนให้มาสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยก็เดินหน้าต่อแน่นอน ไม่ว่าจะมีพรรคก้าวไกลหรือไม่มีพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะมีผมหรือไม่มีผมก็เดินหน้าต่อ
แสดงว่าตอนนี้มีการเตรียมแผนรองรับ
เราเตรียมมานานแล้ว
ถามถึงความมั่นใจในพื้นที่เชียงใหม่อีกนิดนึงอะค่ะว่าเมื่อวานการที่ลงพื้นที่ของคุณทักษิณมาเรายังคงมั่นใจฐานเสียงของก้าวไกลที่นี่อยู่ไหม
ครับ ครับ ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะก็อย่างอย่างที่ได้สอดคล้องกับที่ได้สัมภาษณ์ไปแล้วก็ไม่ได้คิดในเรื่องเกี่ยวกับ คะแนนเสียงหรือการเลือกตั้งข้างหน้ามันก็คงยังเร็วเกินไปแต่ที่ที่ยังจำได้ไม่ไม่ลืมก็คือ การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนเชียงใหม่ ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะนะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศได้ เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นคนเชียงใหม่เนี่ยรักในประชาธิปไตยแล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อที่จะรอการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างเป็นอย่างมาก แล้วพรรคก้าวไกลของเราก็ได้มาเป็นอันดับหนึ่งที่ที่ สี่แสนสี่หมื่น ได้มาเจ็ดเขต เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยไม่ได้มองไปในอนาคต
ค่ะ
แต่มองอยู่ที่ปัจจุบันแล้วก็ย้อนไปในอดีตแล้วก็ไม่ลืม ความไว้วางใจที่พี่น้องชาวเชียงใหม่เคยให้พรรคก้าวไกลมาเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาจะผ่านมาแปดเดือนเนี่ยก็ ก่อนก่อนที่ท่านให้ความไว้วางใจเราเป็นยังไง หลังจากที่ท่านให้ความไว้วางใจมาแล้วนะครับกว่า
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเชียงใหม่ที่ออกมาใช้เลือกตั้งกัน แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ ยิ่งยิ่งตอกย้ำเหตุผลว่าทำไม อดีตหัวหน้าพรรคหรืออดีตแคนดิเดตคนนายกคนนั้นต้องต้องมาเชียงใหม่ในช่วงที่เขาลำบากมากที่สุดด้วย
ค่ะ
ครับ